พร้อมครับ
อืม
สาม
สอง
หนึ่ง
เดี๋ยวก่อน งงปะทำไมผมมาอยู่จุดนี้ได้ คือเรื่องเป็นงี้ครับ วันก่อนระหว่างผมทำธุระสำคัญ ผมก็เลื่อนไปเจอคลิปพวกนี้ นี้ แล้วก็นี้ ซึ่งมันโคตรเท่ ทันใดนั้นครับ จิตวิญญาณความเร็วในตัวมันแบบพลุ่งพล่าน ที่นี่แหละครับ คือสังเวียนของเราเว้ย และหลังจากผมหาข้อมูลทั้งคืน ในที่สุดผมก็เจอเซิร์ฟนี้ครับ ที่นี่เป็นเซิร์ฟที่สร้างมาเพื่อความเร็วโดยเฉพาะเลยครับ มองซ้ายก็สนามแข่ง มองขวาก็สนาม drift และคลิปนี้ครับ ผมจะมาแข่งรถกับเพื่อนที่นี่ แต่ก่อนอื่นขอ test สนามก่อน เดี๋ยวกูเดี๋ยวใครจะพูด เอางี้ เดี๋ยวกูจะพูดเตรียม แล้วก็นัดสามแซมสองกระทรวงหนึ่ง แล้วกูว่า go นะ เอาคำว่า go นะ
ได้ได้
อ่ะ
มา
อ่ะไอ้เหี้ย อ่ะสา
แต่เพื่อนก็เตรียม
เตรียม
สาม
สอง
หนึ่ง ไป
go กูไปอะไรเหี้ย
ไป
ไอ้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยาก
อุ้ยอุ้ยอย่างนี้
โอ้ยโอ้โห
กระทรวงขอโทษทีว่ะ จุดนี้มันถิ่นของกูอ่ะ หนึ่งรอบ
ไปกันไกลแล้วไม่เจอใครเลย <laughs> ไม่ถึงเลย อ่ะเฮียเรา
อุ้ย
อุ๊ย
ไม่สงสารเลย
ชิบหาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้ เดี๋ยวมึงเจอกู มึงไปไหนอ่ะมึงไปไหนอ่ะ
มันว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนอะขอตัดหน้าเว้ย
เฮ้ยมึงรอก่อนดิ ไม่รอก่อนดิ ไม่รอเลยอ่ะ อึ๊บ
เฮ้ยกูหลุดโค้ง
อ้าวบอกคุณที่บอก
เฮ้ยไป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 
เอ้ ย แค่นี้มึงหลุดได้ยังไงเนี่ยฮะ
เอา
โอ้
โอ้ยเหี้ยดิฟแบบดิฟอ่ะ เอ้ย จะถึงแล้ว
ไม่นะ
เฮ้ยพวกมึงจะไล่เลยกูทันแล้ว
เฮ้ยกูเข้าแล้ว
แซง เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้กูขอที่สอง กูขอที่สองอือ
ขอที่สาม
กูขอที่สี่แล้วกัน
<laughs>
ไอ้เย้ ชั่วโมงบินกูน้อย
โอ้ยชั่วโมงบินพวกกูก็ไม่มีเหมือนกันนั่นแหละ
เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย
อ๋อ กูรีบแล้ว
นั่นน่ะสิ
เมื่อไหร่มันจะ
เฮ้ยลอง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 เดินไปดูดิลอง
อย่าเร่งดิ
กูต้อง
เดินไปดู
กูเดินไปเดินไปดูดีกว่า เฮ้ยมันเกินไปแล้วเพื่อน
โอ้
ตอนเด็กมึงไม่เคยเล่นไอ้นี่เหรอมาริโอคาร์ทอะ
โอ้ยเล่นแต่น้อย
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
มาแล้วมาแล้วมา
เอ้ย
อันนี้
มาแล้วอ่ะ
ฉายาฉายาชนทุกแยก
ไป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 
หลุดทุกแยกเนี่ยหลุดหลุดทุกแยกจริงไอ้เหี้ย
โอ้ย
และนั่นแหละครับ คือการแข่งรถในเกม Minecraft แต่ตอนนี้มันมีแค่ สี่ คนไง สนามก็ไม่ได้จริงจังมาก งั้นผมว่าถึงเวลาแข่งจริงแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม และนี่คือการแข่ง เอ บี ซี Owen Kungsa Thailand ASEAN World Big Ultra Asia Ultimate กลางปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ใครแม่งคิดชื่อวะเนี่ย และปีนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันถึง แปด คนที่จะมาชิงเงินรางวัล สิบ บาท พร้อมกับฝ่าสนามสุดหินทั้ง ห้า สนาม มาดูกันครับว่าใน แปด คนนี้ใครจะเป็นคนที่เร็วที่สุดและคว้าถ้วยแชมป์นี้ไปครอง ถ้าพร้อมกันแล้วไปสนามแรกกันครับ และนี่คือ Rainbow Road สนามแรกสุดของพวกเราครับ โดยเราจะแข่ง แปด คน สาม รอบ ใครเข้าเส้นชัยเร็วสุดก็ชนะไป และก็ได้แต้ม และหลังจากจบรอบนี้เราจะมีการนับคะแนนกันครับ โอเค แล้วก็คนที่อยู่หน้าสุดนะ จะเป็นคนพูดว่าพร้อม
ปีใหม่เหี้ยเลยวะ
มึง มึง มึงเป็นคนพูดว่าพร้อมนะ แล้วก็คนที่สอง ห้า สี่ สาม ไอ้ตั้ม สอง
สอง
หนึ่ง แล้วกูก็ต้องเป็นคนพูดว่าโก โอเคไหม อ่ะ
ได้ครับ
พร้อมนะครับผม ไป เริ่ม
ครับ
พร้อมครับ
พร้อม ห้า สี่
โอ้ยเชี่ยแม่งตื่นเต้นกันหน่อยดิ โอ้โห
เดิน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 
ก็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 
กูหมุน กูหมุนไมค์เอโครอเลย น่ารักว่ะ น่ารักว่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ โอ้
เฮียเฮียเฮียเกือบตกแมป
ว้า
แบบเอ้ย เอ้ย เริ่มหลุดแล้ว เริ่มหลุดแล้วเอ้ย เอ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยใครล่วงอ่ะ
เออใครล่วง
ว้
เฮ้ยถ้าล่วงมันเผลอๆไปเจอเริ่มจุดจุดเริ่มต้นใหม่มันนั่นน่ะ
เฮ้ยคนล่วง
า
จ้าไปเลยลูกพ่อ
โทษทีว่าเพื่อนลาก่อนแล้วตั้ม
จ้าจ้า
เฮ้ย มึง มึงไม่ได้ขี่ม้า
เหี้ยเหี้ย
มึงมึงไม่ได้ขี่ม้า มึงไม่ได้ขี่ม้า
จ้า
ผ่าน ผ่านแล็บแรก ผ่านแล็บแรกแล้วพูดได้นะ
แลบแรกแล้วแลบแรกแล้ว
เดี๋ยวแรกแล้วครับเดี๋ยวแรกแล้วเดี๋ยวแรกแล้ว
ผ่านแล้ว วู้ กูที่เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่ง สองสามสี่
โอเค
ห้า
ผ่านเริ่มแรกละไป
กูที่ห้า กูที่ห้า กูที่ห้า
จ้าเฮ้ย
แต่โค้งก็ได้
จ้ากับโค้ง
เอ้ย ตั้มแสงกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยบังไลบังไลเฮ้ย
บางราย
โอ้ยคน
บางรายนี่ใช่ในบีดปะ
จ้า
บังอาจ
แล้วถ้าบางใครอ่ะ
บางใครไอ้เหี้ยไม่มีใครตอบมุกกูเลยอะ
สองแล้วครับสองแล้วครับ
ตอบแล้วครับตอบแล้วครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยรอบสองแล้วครับรอบสามนะครับ
รอบสองแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ไป
เดี๋ยวกูจะน็อกรอบใครอ่ะ
ไอ้ตาม
มีคนมาเป้า
ไอ้ตาม ไอ้กูหลุด กูหลุด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ผมก็เส้นแล้วนะผมก็เส้นแล้ว
อ่ะ
นัดนัดกู
นะ
เฮ้ยกูนอกรอบใครอ่ะ
ขอนะ
หายแล้ว
ใครล่วงใครล่วง
ออกไอ้เหี้ย
เจ จบ จบแล้ว
รอบสามแล้วครับรอบสามแล้วครับ
จบแล้วจบแล้ว
ใคร ใครจะเป็นที่โล
กูเดินไปดูดีกว่าว่าอยากเห็นว่า
เฮ้ย อย่า อย่า อย่าบัง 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 มาแล้ว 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 เสียมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
กูไม่ใช่ที่โหลโว้ย
สวยไปแล้ว
ดื้อดื้อดื้อ
เนี่ยคนเนี้ยชนผมตก
ดื้อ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 
ไม่ไม่เข้าเส้นชัยด้วยเป็นไง
อ่า
รู้สึกก็พลาด
เข้าเส้นชัย
ดูทรงแล้วเราจะเห็นคนแพ้แล้วอะ จบไปแล้วครับสำหรับรอบแรกและนี่คือตารางอันดับของรอบนี้ครับ ซึ่งดูนะครับที่หนึ่งจะได้เต็มๆสี่คะแนนที่สองจะเหลือสามคะแนนแล้วก็ที่สามจนถึงที่แปดคะแนนจะลดลงเรื่อยๆ ศูนย์จุดห้า คะแนนครับหรือก็คือคนที่ได้ที่โหลรอบนี้จะมีศูนย์คะแนนนั่นเองครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมบอกคือพอแข่งจบที่หนึ่งก็ได้แชมป์ได้รางวัลใช่ปะที่โหลก็ได้นะครับได้หนุ่มนะ และสนามที่สองของเราในวันนี้คือ Monza จากอิตาลีครับซึ่งเป็นสนามแข่ง F1 จริงๆด้วยนะบอกเลยว่าไม่ง่ายเหมือนตะกี้แน่นอน แมปนี้เราจะเล่นกันทั้งหมดสามรอบ โอเคนะทุกคนเบิ้ลเบิ้ลเครื่องรอเบิ้ลเครื่องรอ
แบรนแบรนแบรน
เบิ้ลไม่ได้ดิ
โอ้ยนี่เสียง
มาเลยนี่มังกรลูกพ่อ
เสียงเหี้ยเสียง ตัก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 
หนึ่ง
เกาะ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 ไป
เออไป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 แล้วไปแล้ว
อ่า
ทำไมรถมันแรงจังวะ
เฮ้ย
เอ้ยกูโดนชนไอ้เหี้ย
เอ้ย กดผิดกดผิดกดผิด กดผิดกดผิดเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสมัยอะไรเนี่ย
อุ้ย
ไอ้โกงไอ้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเราจะมาทำอย่างนี้กันวะ
ไปแล้วไอ้มันติดอะไรกันตรงนั้นอะติดอะไรกันตรงนั้นอะติดอะไรกันตรงนั้นอะ
เฮียละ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 
ไอ้แซมที่หนึ่งไอ้แซมที่หนึ่ง
แม่เขาต้องการ
โอ้ยโอ้ชนกูทำไมยะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวชนกูกูกูหยุดเลยเหรอ
ไปก่อนนะนัทไปก่อน
แย่ละ
หนึ่งรับหนึ่งรับหนึ่งรับหนึ่ง
แลบหนึ่งแลบหนึ่ง
โอ้ทางตรงๆเนี่ยโดนขอบอีกโอ้โหเฮ้ย
เปลี่ยนเกียร์เอฟ
อุ้ยเคียไม่เสียเป็นเกย์ด้วย
ไอ้
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูขัดขัดหน่อยได้ปะกูขัดหน่อยได้ปะ
ขัดอะไร
อะไรอะไรอะไร
ว่าว่าว่า
ไอ้โค้งแรกไม่ได้ให้มึงไปซิกแซกไอ้โค้งแรกอยู่ทางขวามึง
เอาเหรอ
ออกทางขวา
กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษกูไม่รู้
เขาทุกเขาทุกแซกเลยอ่ะเมื่อกี้
กูเข้าหมดทุกแซกอะโหดีแซม
เฮ้ยหลุดคอหลุดคอ
ไอ้อย่ามาดอกกูดิ
แซมมึงรอบมึงรอบเท่าไหร่
ไปแล้วบิว
รอบแรกกูผ่านไป
สองแล้วแลบสามแล้วแลบสามแล้วเดี๋ยวเขาเข้าแลบสามแล้ว
สองแล้วแลบสองผ่านมาแล้ว
แลบสองผ่านแล้วเหมือนกันแลบสองผ่านแล้วเหมือนกันเข้าที่สี่เข้าที่สี่แล้วมาแบบเงียบๆอุ้ยกูกูกูเข้ากูไปตรงนี้อีกแล้ว กูไปตรงซิกแซกอีกแล้วอะ
อะไรนะไปเลยลูกพ่อจ้าไปจ้าจ้า
เดี๋ยว
แย่แล้ว
นี่เราแข่งรถหรือแข่งม้ากูถาม
ไอสัตว์คนไอแซมไอเชี่ยวอย่าหยุดอย่างนี้ดิ
อย่าอย่าอย่า
ไปชนคันข้างหน้าไงมันเลยหยุด
แซมอย่ามาชนกับกูได้ไหมชิบหายแล้วกูที่โหล
มึงมาชนกูเองกูอยู่ด้านหน้า
กูที่โหลกูที่โหลแล้วไอ้
สามแล้วเราสามแล้ว
โอ้ย
สามแล้วครับ
เพิ่งสองเอง
กู
แล้วใครที่หนึ่งอ่ะ
ไอ้บิว
ไอ้เหี้ย
โอ้จบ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 กูที่สี่กูที่สี่โอ้
ไม่ไอ้นี่ไอ้นี่สี่เนี่ยกระทรวงที่สี่
อ๋อกระทรวงที่สี่
ไอ้เหี้ยรู้เปล่ากูเสียเวลาตรงไหนรู้ป่ะกูเสียเวลาตรงกูต้องเปลี่ยนจากพวงมาลัยมาเป็น บอร์ด
ไอ้เว้นบอกเขาไปที่เราเสียเวลาตรงไหนวะ
มึงเห็นมึงเห็นไอ้ตรงไอ้ตรงที่มึงบอกว่าห้ามไปป่ะกูไปได้สามรอบเลย
กูก็ไปกับมันกูเห็นมันเลี้ยวไปกูเห็นกูเลย
ไม่ประเด็นคือกูเลี้ยวไม่ทันเลยกูไปแม่ง และนี่คือตารางอันดับของรอบที่สองนี้ครับซึ่งถ้ารวมกับรอบที่แล้วอันดับรวมก็จะเป็นแบบนี้เลยครับป่ะเราไปสนามต่อไปกัน และนี่คือสนามที่สามครับโอเคผมผมอ่านชื่อไม่ออกแต่รู้แค่ว่าสนามนี้ระยะทางโคตรจะไกลครับเกือบหกกิโลเลยนะโอ้ my god อ่ะมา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  create waypoint
เฮ้ยใครใครเขาสตาร์ทรถก่อนวะ
ห้า
สี่ครับผม
สาม
สอง
ปวดขี้อ่ะไปขี้มัน
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
มึง
ออกสัตว์
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว
โอ้ย
สองโอ้โอ้
พูดเลยแล้วที่หนึ่ง
มันโกนตอนไหนวะมันโกนตอนไหนวะ
โอ้ยรับท้ายเลย
เฮ้ยโอ้โหสนามเฮีย
โอ้ย
สนามเฮียอะไรเนี่ย
เริ่มต้นใหม่เลยอ่ะ
โอ้โหเฮ้โอ้โหเฮ้บอกเลย
โอ้โหเฮ้จริง
อะไรวะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
เฮ้ยกูข้ามหัวกูข้ามหัวโคตรเท่
ไอ้โค้งท้ายพอดี
นัดมึงลองมองหลังดูศัตรูมึงมาเลยไอ้เหี้ยไปเลยไอ้เหี้ย เอากูหลุด เอากูหลุด
ผมก็ไม่ดูแบบผมดูแต่อย่างเดียว
มันมีเซ็นเซอร์มันมีเซ็นเซอร์ด้วยวะ สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไอ้ที่มันทำยังไงให้รถมันตั้งตรงๆไว้สัตว์จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบ
อ่ะแลบ
ที่สองแล้วกูที่สองแล้ว แลบหนึ่ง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 
แลบสองแล้วแลบสองแล้ว
ไอสัตว์ดันไม่ ไปแล้วไปแล้ว
กำ
กำคนที่บอกเพื่อนแต่รอบนี้กูขอวะ
กู reset มาเมื่อกี้ไม่เห็นนะ
เรียบร้อยครับที่สองที่สอง
โอ้โหที่สอง
โอเว่น have a second place
ขอสามละกัน ขอสามละกัน
ว้าว
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วแซมมาแล้วมาแล้ว
ที่ห้าสินะ
เออ
เย้ยเอา
ไอ้ตกไป
ที่เดียวกับกูเลย
คะแนนแล้วก็อันดับรอบนี้จ้า โอเคสนามต่อไปชิบหายของจริง
พร้อมครับ
อืม
สาม
สอง
หนึ่ง
ไป
โอ้ยเหี้ยกูว่ามันรออยู่แล้วเหี้ย
ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใครมีมาด้วย
แล้วก็เหรอใช่
ไม่ได้สองทางนะแต่เราจะไปทางนี้ อี spectator ดูแล้ว
ไม่โทกูโทกู
นี่คืออะไรอ่ะไปได้เหรอ
ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยขึ้นขึ้น
ว้ายจะตกโอ้ยโอ้โห
โอ้ยระวัง
เฮ้ยมึงแล้วฮันนี่เล่นไงอ่ะ
เอาตัวไปไถตัวไปไถเฉยๆมันไปมันก็จะหนึบหนึบติดไปเลย
กูหล่นกูหล่น กูผ่านขึ้นแล้วชิบหายกูตกกูตกสองชั้นกูตกไปชั้นล่างสุด
ใครควบม้าอยู่เลย
โอ้โห
พึ่งที่มันทำยังไงนะกล
ทำไมกูยังไม่เจอน้ำผึ้งสักทีวะ
ชิดขอบน้ำผึ้งไว้ชิดขอบน้ำผึ้ง
ตามตามตาม
ไอ้ตัวจะทำยังไง
เฮ้ย โอ้โหเกลียดมากให้มันออกแบบ
โอ้ยยังล่วงไกลเลยน้อง
นั่นแหละครับคนละ feel กับสนามที่แล้วเลยใช่ปะอันนี้มันแบบโคตร only up อะ
ไม่
ชั้นไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าตกโอ้โอเว่นโอเว่นหยุดโอเว่นหยุดโอเว่น
ไอ้ที่มันไม่ถึงเลยเนี่ยตรงน้ำผึ้งเนี่ย ตายไม่ไหวแล้ว
ถือว่าเหมือนกันไม่ไหวแล้ว
แล้ว หลังวิ่งเลยสัตว์
กูไม่เล่นกูแล้ว
ไอ้วู
โกงอย่างกูเลย
<laughs> <laughs>
มันไปยังไงวะ
กูถึงแล้วกูถึงแล้ว
เป็นอยู่อยู่ตรงนั้น
ขอไปจนสุดท้ายเรียบร้อยกูชนะ
ไปไงวะ
กูชนะแล้ว
ไปยังไงวะตรงนี้
ตายเลยตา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 ย
แล้วแล้วกูกูเร่งเร่งพายเร่งพายอยู่เร่งพายอยู่
กูกูกดกูกด เอฟ สี่ มาดูพวกมึงอยู่เนี่ย มึงทำ อันนี้ พวกมึงทำอะไรกันตอน
เอาดูอยู่ก็ไม่บอกอาจารย์โด ปล่อยปล่อยให้อะไรตั้งนาน
ข้อสอบอ่ะ
มันออกคลิป
ไม่ก็ปล่อยมันโกไปเถอะมันอยู่ที่โถเหี้ย
Six and a half hours later.
แต่ซิ่งเลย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 
ห้าสิบวิห้าสิบวิห้าสิบวิสุดท้ายห้าสิบวิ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 ตายห้าสิบวิขอเท่
ไอ้ไตต้องไอ้ไตเข้าแบบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเลยได้ป่ะ
ได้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 
ๆไม่ตรงนี้ต้องใช้เรือต้องใช้เรือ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 
เฮ้ยเฮ้ยยังไงรอบนอกเฮ้ยเดินผ่านซะเลยไปแล้ว
นะครับสไตล์ดีปึ๊บ
มึงใช้เรือไอ้
ใช้เรือไม่ทันใช้เรือไม่ทันกูบอกเลยเรือไม่ทันไอ้ไตวิ่งไอ้ไต
เรือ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 
ไตใช้เรือไม่ทัน
ไม่ทันเหรอไม่ทันเหรอ
ไม่ทันแล้ว
ฉันไม่อยากพูดถึงด่านนี้อีกแล้ว เอาเป็นว่านี่คือคะแนนรอบนี้นะคะ
เพื่อนทำรายการฮัลโหลเพื่อนมาแข่งรถก่อนมามาแข่งรถก่อนมาแข่งมาแข่งรถก่อน แล้ววันนี้ครับวันสุดท้ายแมตช์สุดท้าย ขอเริ่มที่แซมครับนับห้าถึงหนึ่งเริ่มครับผม
ห้าถึงหนึ่ง
ไปไป
เดี๋ยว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 กลับมา เดี๋ยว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 มึงกลับมามึงกลับมา
มึงพูดเองกูไม่ผิด กูไม่ผิดกูไปแล้ว
มึงกลับมาแซมมึงกลับมามึงกลับมามึงกลับมา reset แล้ว reset ด้วยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยอะไรมึงพูดเองไม่พูดถึงหนึ่งกูผิดอะไรอ่ะ
ไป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 
ไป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 กู
ไปไปไป
ไม่ไม่พูดสักทีออกเลยดีกว่าโอ้ยคนไทยไม่ได้
ความเร็วระดับนั้น
ฮานเซตุริโต
เดินดิ
ไม่รู้คือทาคา
คันเซ่ที่ไอ้สัตว์ชนกู
ไอ้เหี้ยกูคือโนบิตะไป
ไม่ถาม
คนละเรื่อง
โนบิตะอะไรวะ
ผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่อง
ตึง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 
เรื่องเรื่องเรื่องไหนแล้วเนี่ย
ไปเป็นกับแจ็คแจ็คไพโร่แล้วเหรอ
คันเซดริฟโต
ตรงนี้
โอ้ย
ไม่จะตาย
ใครวะ
กูเองตั้มลาก่อนไอ้เหี้ย
ลาก่อนนะยังยังก่อนยังก่อนยังก่อนน้อง
เฮ้ย
ใครอยู่หลังกูไอ้เหรอ ไอ้เหรอ
ไม่มีทาง
ยัง เฮ้ยเฮียเซ็ง
คัน
เฮ้ย
ทาคุมิไปก่อนนะ
สรุปสรุปสรุปใครเป็นทากุมิตอนเนี้ย เฮ้ย
โอ้ยเยอะคนมาเลยตอนนี้
กูเกิดใหม่จริง
โอ้ นี่นะทาคุมิตัวจริง
เฮ้ยร้านก็คู่ มีด้วยเหรอ
หลุดโค้งเหรอมึงหลุดโค้งเหรอมึงหลุดโค้งเหรอมึงเจอกู
ที่สองครับ
อย่านะทาคุมิ
หลอกเราไปทาง
กูเข้าแล้วนี่หว่าเฮียกูเข้าแล้วนี่หว่า
อ่ะกูที่สามกูที่สามปะ และนั่นคือการแข่งทั้งหมดของเราในวันนี้ครับซึ่งถ้ารวมคะแนนครบหมดจบเราจะได้ตารางคะแนนประมาณนี้เลยครับ แปลว่าผู้ชนะของเราในวันนี้คือกระทรวงพ่อหนุ่ม F1 นั่นเอง และผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดคือแซมซึ่งไม่เป็นไรนะแซมกีฬารู้แพ้รู้ชนะเรามีหนุ่มล้าปลอบใจให้ อ๋อและที่สำคัญที่สุดขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ขอโทษจริงๆครับที่ช่วงท้ายมันเร่งไปหน่อยพอดีผมตัดไม่ทันจริงว่ะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่า โอเคครับก็จบไปแล้วทุกคนเป็นไงบ้างตั้มเป็นไงบ้างเพื่อน
ฝากไว้ก่อนเถอะรอบหน้ากูชนะแน่นอนไปแล้ว
แต่แดแด แด แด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  เฮ้ยรถมึงยังไม่พังอีกเหรอ จะโหลดอะไรขนาดนั้น
โอ้ยเนี่ย
โป่งโป่งโป่ง